กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะมีเรื่องที่จะปรึกษาหารือท่านประธานก่อนที่จะทำหนังสืออย่างเป็นทางการเพื่อสอบถามท่านประธานนะคะ
เชิญนะครับ
เนื่องจากว่า สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะที่มีการตั้งกระทู้สดถามนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการไม่รับรองร่างพระราชบัญญัติการเงินนะคะของทางพรรคอดีตพรรคอนาคตใหม่และปัจจุบันเป็นในนามของพรรคก้าวไกลเป็นร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน แก้ไขเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากว่าตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวด้วยการเงินนะคะจะเสนอได้ก็ต่อเมื่อมีคำรับรองของนายกรัฐมนตรีนะคะที่ซึ่งร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเงินเนี่ยก็มีการ ให้นิยามเอาไว้แล้วตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่ทางรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาตอบคำถามว่าเพราะเหตุใดถึงได้มีการ ปัดตกร่างดังกล่าวนั้นเป็นการไม่เห็นด้วยในเนื้อหาและรายละเอียดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเป็นร่างกฎหมายทางการเงินดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการก้าวล่วงอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารนะคะจึงอยากที่จะส่งหนังสือถามนะคะ ในในเวลาต่อมานะคะตอนนี้ก็เลยอยากจะปรึกษาหารือกับท่านประธานก่อนว่าเรื่องแบบนี้เราจะสามารถที่จะคงสมดุลระหว่างอำนาจของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติไว้ได้อย่างไรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ เอ่อก็เป็นเรื่องไปเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะฮะ
ท่านประธานครับ
ครับเรื่องนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรสับสนแล้วครับเป็นกฎหมายที่เขียนไว้แต่เดิมมารัฐธรรมนูญทุกฉบับก็เขียนไว้อย่างนี้ครับก็เป็นสิทธิ์ของ ฝ่ายรัฐบาลที่จะพิจารณาในเรื่องพระราชบัญญัติการเงิน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วถ้า กฎหมายที่เราเสนอเท่าที่ผมสังเกตนะครับจากประสบการณ์ ถ้ากฎหมายที่เราเสนอนั้นมีลักษณะเหมือนกับของรัฐบาล โดยทั่วไปรัฐบาลก็จะรับรองแต่ถ้าสมมติหลักการมันไม่เหมือนกันเขาก็จะไม่รับรองแต่นี่เป็นสิทธิ์ของของฝ่ายบริหารครับ